ได้แค่นั้นนะ
ไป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 แขน ไปแขนนี้ลูกไปแขนนี้
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ก้มก้มจับจับ
ก้มเยอะ
เลยไปเลย
มามือหาพี่ลูกจะออกไปนะลูก
มาเร็ว
เจ็บตรงไหนบอกนะหนูนะ
มา
ไหนบอกมันมีรถพยาบาลมา
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนินทรายวิทยาคม
เนินทรายอยู่ที่ เนินทรายตราดเหรอแล้วจะไปไหนกันนะ
ไปทัศนศึกษาที่ชลบุรีค่ะ
รถบรรทุกเสียหลักครับ
อ๋อเหรอ
มาชนเรา
เหรอ แล้วเราเลยรถเสียหลักลงมานี่เลย
เราก็เลยเสียหลักไปเลย